เพิ่มเงินผู้พิการเดือนนี้ไหมมีพี่น้องที่เป็นผู้พิการถามมานะครับกับข่าวสตางค์มีเดียวันที่ 6 กันยายน 2568 ครับสำหรับในเดือนนี้นะครับจะบอกตรงๆเลยว่าผู้พิการยังได้รับเงินเท่าเดิมอยู่นะใครที่อายุต่ำกว่า 18 ปียังได้ 1,000 อายุมากกว่า 18 ปีได้รับ 100 บาทในกรณีที่คุณเนี่ยอายุมากกว่า 18 ปีแล้วมีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐคุณจะได้เพิ่มอีก 200 บาทนั่นเองนะครับซึ่งจะโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์นะครับสำหรับเงินเบี้ยผู้พิการในเดือนกันยายนนี้จะได้ไวขึ้นคือวันที่ 19 กันยายน ปกติเขาจะโอนให้ทุกวันที่ 20 ของแต่ละเดือน แต่เดือนนี้โอนไวขึ้น 1 วันเป็นวันที่ 19 กันยาเข้าบัญชีพร้อมเพย์เหมือนเดิม 200 บาท เป็นบัญชีเดิมเหมือนกับที่คุณเคยได้รับในเดือนที่ผ่านมานะครับสำหรับเงินผู้พิการเดือนนี้นะครับที่เป็นของทางพม.ไม่เกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะจะโอนเข้าในวันพุธที่ 10 กันยายนนี้ ดังนั้นแล้วนะครับใครที่เป็นผู้พิการนะครับแล้วรอรับเงินผู้พิการเนี่ยก็สามารถไปกดได้ในวันพุธที่ 10 กันยายนที่จะถึงนี้ตอบเคลียร์ชัดแล้วนะครับหากคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามอะไรเพิ่มเติมให้สตางค์ไปตามข่าวอะไรก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้จะไปตามข่าวให้ดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ
ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ